สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC แม่น้ำหนึ่งทุกท่านนะครับ แนวทางแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะครับทุกท่าน แนวทางฮานอยนะครับทุกท่านนะ เลขเด่นนะครับ5และก็0นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแนวโน้มจะออก ฮานอยไหนนะครับทุกท่านนะ แนวทางแม่น้ำหนึ่งวันนี้วันที่22นะครับ ทับ10นะครับและ เลขฟันนะครับทุกท่านเลข5นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับ52นะครับ และ50นะครับ และเลขเจาะนะครับทุกท่าน20นะครับ09นะครับ29นะครับ95นะครับ และ55นะครับทุกท่าน มีเลขกันด้วยนะครับทุกท่านนะวันนี้มีเลขกัน ด้วยนะ101นะครับ และ49นะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมมีข้อให้นะทุกท่านนะ แนวทางแม่น้ำหนึ่งนะครับส่วนมากก็จะมาฮานอยปกติและ VIP นะครับทุกท่านนะ ผม เดี๋ยววิเคราะห์ให้นะครับ นะ ฮานอยปกตินะครับทุกท่านน่าจะมา ผมให้เป็น09ก่อนนะกันทุกนะฮานอยปกตินะครับ09 95นะครับ55นะครับ และ50นะครับทุกท่านนะ แนวโน้มนะครับนะฮานอยปกติ ผมวิเคราะห์ให้นะฮะ ฮานอย VIP นะครับทุกท่าน น่าจะมา52นะครับ20นะครับ และ29นะครับทุกท่าน อ๋อ เลขกันด้วยเนาะ เลขกันผมให้เป็น94นะครับทุกท่านนะ ตัวชุดกันเขานะ ผมเขียนให้นะ เป็น49นะถ้าจะมาน่าจะมาฮานอย VIP นะครับทุกท่านนะ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ FC แม่เหมือนท่านนะครับถือหวยรวยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ